ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนประจําวันที่13สิงหาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กองทัพไทยของเราครับพร้อมที่จะรุกคืบจัดหนักจัดเต็มขมนแล้วเพราะล่าสุดนั้นมีไฟเขียวแบบเข้มๆครับบอกว่าเรามีสิทธิ์ใช้การป้องกันตัวเองในการโต้กลับขมนครั้งนี้เละก็ต้องบอกเลยว่าฝั่งของฮุนเซนนั้นเหมือนจะอกสั่นขวัญผวาครับออกมาให้กระทรวงกลาโหมแก้ต่างแบบผิดๆยังรวมไปถึงเรื่องราวล่าสุด เอาอีกแล้วมีการจับกลุ่มอีกแล้วกับแรงงานเขมรกว่า50ชีวิตถ้าเกิดนับรวมตั้งแต่การลักลอบเข้ามาไทยกับการปะทะกันเนี่ยน่าจะเป็นร้อยชีวิตได้แล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จับเพิ่มได้อีก50ก็มีการออกมาบอกว่าเขมรนั้นโกหกรายวันครับเดินทางกลับประเทศไปแต่สุดท้ายไม่มีงานไม่มีรายได้กลัวที่จะอดตายครับเลยลักลอบข้ามฝั่งมาที่ประเทศไทยของเรา โดยเรื่องราวล่าสุดเกี่ยวกับตำแนวชายแดนของไทยเราครับที่เราต้องมาอัปเดตกันในวันนี้ครับล่าสุดนั้นกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีการโทรสายตรงถึงเลขาธิการ UN เอและก็รัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นใช้กลไกออตตาว่าสอบสวนกัมพูชาที่มีการละเมิดอนุสัญญาและก็มีการขอให้มาเลเซียกับสิงคโปร์นั้นกดดันกัมพูชาร่วมเก็บกู้ทุนระเบิดนี่คือสิ่งที่ทางการทูตล่าสุดอัปเดตออกมาเกี่ยวกับการรุกครบของไทยเราในด้านนานาชาตินะครับเราก็มีการโทรสายตรงถึง UN เลยและก็ มีการบอกกับการต่ากระเทศของญี่ปุ่นด้วยว่าจะใช้กลไกอตาว่าเนี่ยกดดันกัมพูชาขเมนก็น่าจะต้องยอมกันหน่อยนะครับเพราะถ้าเกิดไม่ยอมเรามีทั้ง UN มีทั้งญี่ปุ่นแล้วมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยเหมือนจะร่วมเอาด้วยแต่ว่าในส่วนของการแถลงของ โคศกกระทรวงกลาโหมของคามนเองอย่างมาลีครับก็เดี๋ยวมาตอบโต้ไทยเรานะหลังจากที่ด่านไทยเราเหยียบทุ่นระเบิดฝั่งออคารเมนเนี่ยบอกว่าไทยเราเนี่ยลาตะเวนเกินมือที่ลาตาตะเวนเกินตําแหน่งที่เป็นชายแดนของไทยเรานั่นเป็นชายแดนของคามนก็เลยทำให้พวกเขาเหยียบแต่ว่าเป็นทุ่นระเบิดที่เป็นยุคเก่าแล้วไม่ใช่ทุ่นระเบิดใหม่แต่จากการตรวจสอบของไทยเรามันปฏิเสธแบบหน้าด้านมากนะครับคือเป็นทุ่นระเบิดใหม่ชัดเจนที่เป็นพลาสติกมันตรวจจับยากด้วยและล่าสุดนั้นทางฝั่งของกองทัพปลุกเองนะครับก็ได้ออก มาซัดก,กระลาหวมของข่เมนตรแบบจังๆว่าเรามีหลักฐานนะเป็นทุ่น PMN2 ที่เพิ่งลักรอบติดตั้งและก็เรียกร้องให้ข่เมนนั้นเผยแพร่ข้อมูลเท็จจริงสักทีซึ่งก็ยังรวมถึงปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและ อนุสัญญาออตตาวาโดยกองทัพไทยเราครับก็ได้ดําเนินการออกมานะครับรายงานว่าจะดําเนินการแก้ไขแบบสันติวิธีนะภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศกฎบาประชาตชาิและก็กติกาสากลจากกรณีที่พลทูมาลีโซเจตาครับเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของเข,งขงมรเองมีการแถลงปฏิเสธเหตุการณ์ที่ด่านไทยเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบทุน่นระเบิดเมื่อวานนี้แบบสดๆร้อนๆเลยซึ่งเป็นอาหารที่ทํางานดีมากนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วไทยเราก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่าก กัมพูชานั้นจะยังคงมีทุ่นระเบิดอยู่ในครอบครองจํานวนมากซึ่งก็ได้ลักลอบนํามาวางในบริเวณต่างๆตามแนวชายแดนไทยเพื่อมุ่งทําร้ายฝ่ายทหารไทยเราและก็มีการตรวจสอบอย่างละเอียดเรียบร้อย 101, 1 0ึล้านเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าทุ่นระเบิดที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้เป็นชนิด PMN2 ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับที่พบในหลายบริของกัมพูชาในการลักลอบเข้ามาติดตั้งกําลังพลไทยมาโดยตลอด มันผิดกันกับเหตุผลที่ทางฝั่งขมรนะครับออกมากล่าวอ้างว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังคงมีวัตถุระเบิดตกค้างจากสงครามในอดีตแล้วมันเป็นการปฏิเสธที่ขาดน้ำหนักมากๆนะครับกองทัพไทยเราก็บอกว่ามันขาดหลักฐานเชิงประจักษ์นะแล้วเราก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์ด้วยในทุกจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันชี้ชัดว่าพื้นที่โดยรอบบริเวณที่เกิดการเหยียบทุ่นระเบิดครับจะพบการวางทุ่นระเบิดใหม่อีก3-5ถึงลูกในสภาพที่เพิ่งถูกติดตั้งใหม่อย่างชัดเจนซึ่ง้หากเป็นทุ่นระเบิดเก่าจากสงครามในอดีตน่มมัจะไ ใช่ชนิดนี้มันจะอาจจะเป็นเหล็กและก็ตรวจสอบได้อันนี้มันตรวจสอบไม่ได้เลยสําหรับ PMN2 นะครับฝ่ายใดเราก็จึงขอเรียกร้องให้ขมานั้นหยุดเผยแพร่ข้อมูลเท็จต,ต่อสาธารนณะ อางที่มีหลักฐานยืนยันชัดเจนและหลีกเลี่ยงการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงตามกติกาตามมาติกรรมการชายแดนทั่วไปโดยด้เกิดให้ไล่เรียงกับทหารไทยเราที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดซ้ำซากมากมากนะครับไล่มาตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่วันที่16กรกฎาคมเลยครับที่เนิน486ตรงบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลเนี่ยเราก็บาดเจ็บไป3นายแล้วก็ขาขาดไป1นายก่อนที่จะมีการประทะกาันนะครับหลังจากนั้นวันที่23กรกฎาคมตรงบริเวณช่องอันมา้าจังหวัดอุบลครับเราก็ขาขาดไปอีก1นายแล้ววันท ยี่สิบแดกฎาคมระหว่างกับฏะ,ะเนี่ยที่ปราสาทต,ตาควายเราก็ขาขาดไปอีกหนึ่งนายและวันที่9สิงหาครับบริเวณลอยต่อโดนอากิษดาจังหวัดศรีสะเกดครับบาดเจ็บไปอีก3นายขาขาดไปอีกหนึ่งนายและล่าสุดน้นวันที่12สิงหาก็อยู่บริเวณมือที่ปราสาทต,ตาเมืองโทมจังหวัดสุรินทร์ครับขาขาดไปอีกหนึ่งนายคือทหารไทยเราเนี่ยเสียขา,าไป5คนในรอบ1เดือนมันก็เป็นน้ำหนักได้ที่เราจะสามารถใช้กำลังตอบโต้ใช้สิทธิตอบโต้ป้องกันตัวเองและเรื่องราว ที่สําคัญเลยครับก็คือล่าสุดด่วนๆรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยเราครับก็ได้ออกมาบอกกับทหารบอกกับกองทัพแล้วว่ามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองนะตามสนธิสัญญากฎหมายระหว่างประเทศและก็มีการคุยกับกองทัพแล้วครับตอนนี้ไฟเขียวแบบเข้ม ไฟแดงแบบเข,เข้มๆที่เราจะใช้กำลังตอบตู้เขมรนหลังจากที่ตรวจพบทุนระเบิดสังหารมาวางใหม่จุดใหม่มุ่งทำร้ายทหารไทยของเราโดยมีรายงานออกมานะครับว่าตอนนี้รักษาราชการแทนของนายกรัฐมนตรีครับก็ได้ออกมากล่าวถึงกรณีในพื้นที่บีพาทโดยมีเรื่องราวแบบนี้นะครับทหารไทยเราเนี่ยได้มีการเสนอต่อรัฐบาลว่าเราเนี่ยจะต้องปกป้องตัวเองนะ ตามหลักตามสนธิสัญญากฎหมายระหว่างประเทศที่สามารถทําได้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่กระทบและผิดอนุสัญญาต่างๆโดยเฉพาะการใช้ทุนระเบิดซึ่งมันผิดอนุสัญญาออตาว่าอย่างชัดเจนแล้วทางรัฐบาลเนี่ยก็ไฟเขียวออกมาแล้วนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีกระบวนการต้องไปดําเนินการยื่นฟ้องร้องต่อสารประชาชาติได้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาและก็สหประชาชาตินั้นจะมีขั้นตอนแจ้งให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรับทราบและก็จะมีกระบวนการที่ดําเนินการตามกฎหมายต่อไปแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็มีการหารือกับกระทรวงการต่างประเทศ นะเพื่อที่จะเตรียมพร้อมยื่นเรื่องต่อสหประชาชาติซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะต้องใช้ความระมัดระวังแต่ว่าเป็นเรื่องที่สามารถทําได้และก็ควรจะทําโดยก็เห็นได้ชัดว่าความประสงค์ของคัมมีนนั้นไม่ได้มีเจตนาที่จะเกิดสันติภาพเลยเดี๋ยวก็คงจะมีการพูดคุยกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของกองทัพที่จะมีการใช้สิทธิ์ปกันตัวเองได้หรือไม่นั้น ก็ต้องคงมีการส่งสัญญาณกันต่อในพื้นที่เพราะกองทัพบ,บกเองก็จะต้องดําเนินการรายงานสาธารณรัฐทราบด้วยโดยก่อนที่เราจะใช้สิทธิปกป้องตัวเองเนี่ยเราก็ต้องมีการรายงานต่อกระทรวงการต่างประเทศแล้วกระทรวงการต่างประเทศนั้นจะนําเรื่องนี้มีการพูดคุยผ่านเลขาธิกา,ารสาธารณชาติและก็คณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาซึ่งขนาดนี้เองนะครับกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ทําไปแล้วทั้งหมดเลยแต่สิ่งที่เราต้องทําแบบเร่งด่วนก็คือต้องให้นานานชาติเนี่ยรับรู้ตะกุนด,ดังๆไปว่าเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน เราไม่ได้เป็นฝ่ายรุกราน เพราะอย่างที่บ่งบอกครับถ้าเกิดเขามองสถานการณ์ตอนนี้ระหว่างไทยกับเขมรนั้นเขาก็จะเข้าข้างเขมรก่อนเพราะเขมรเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทยเราแล้วไทยเรามีอาวุธที่มันหลากหลายกว่าที่มันหนักกว่าแต่เขาจะไม่รู้ภายในเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเขมรทําอะไรบ้างเขมรยุยุอะไรบ้างและผมคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขสุดท้ายมันเป็นหลักสุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าเราแจ้งให้กับองค์การหลายๆองค์การทั้งสาประชาชาติหรือว่าประธาน,นุสัญญาออตาวา้ทราบโดยทั่วกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่กองทัพสามารถใช้สิทธิ์ดําเนินการตอบโต้ ป้องกันตัวเองได้อย่างเต็มที่คือมันเขียวก็เขียวเข้มๆเคะครับตอนนี้สําหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดยนล่าสุดหลังจากที่มีการเผยแพร่ออกมาทางกองทัพเนี่ยก็ได้มีการชี้แจงกับรัฐบาลทราบแล้วรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าเรามีสิทธิ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะป้องกันตัวเองแต่ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็ต้องรอการต่างประเทศของไทยเราเนี่ยรายงานไปก่อนว่าเฮ้ยเขมรทําแบบนี้นะมีการวางทุบระเบิดใหม่แล้วก็มีการดักเส้นทางของด่านไทยเราในการลาาตระเวนถามว่าจําเป็นไหมมันจําเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีปะทุกันอีกร เอาให้เ,เรียบร้อยเอาให้เบ็ดเสร็จเพราะทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพเนี่ยเห็นพ้องตรงกันเหลือเบียงแค่แจ้งให้กับเวทีนานาชาตินั้นรับรู้เอาแล้วมาต่อที่อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงกันนะครับไม่พูดถึงไม่ได้กับกรณีชายแดนจันทบ,บุรีของเราครับปรากฏว่าชาวขเขมรน,นั้นหนีตายอีกแล้วมากกว่า50ชีวิต ที่จะลักลอบเข้ามาข้ามแดนไทยผ่านช่องทางธรรมชาติหลังจากประสบปัญหากับความอดอยากในบ้านเกิดครับซึ่งก็ต้องยอมแลกยอมเสี่ยงชีวิตกลับมาทํางานที่ประเทศไทยเราอีกครั้งหนึง่งแล้วแบบนี้ฮุนเซนเนี่ยผมคิดว่า น่าจะอวสานได้เลยเพราะมีการเรียกแรงงานกลับไปเนี่ยเป็นแสนคนแล้วไม่มีงานรองรับมันจะส่งผลโดยตรงต่ออำนาจของฮุนเซนเลยนะครับด้วยปฏิบัติการสายฟ้าแลบของไทยเราครับกับชุดปฏิบัติการพิเศษครับนาวิกโยธินที่2ร่วมกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยมีการระดมกําลังปิดล้อมแนวชายแดนป่งน้ําร้อนหลังได้ข่าวกรองชัดเจนว่าจะมีการลักลอบนําแรงงานชาวกัมพูชาครับกลับเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายผ่านช่องทางธรรมชาติซึ่งในเวลาประมาณสองทุ่มนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ พบแรงงานกัมพูชาจํานวนมากนะทยอยเดินข้ามแดนก่อนมีรถกระบะสีดำเนี่ยเข้ามารับเพื่อลําเลียงไปยังบ้านหลังหนึ่งในบริเวีบ้านคลองบอนตาบลหนองตาคงอําเภอโป่งน้าร้อนจังหวัดจันทบ,บุรีแล้วหลังจากนั้นก็มีการตรวจค้นทันทีครับและผลการปฏิบัติงานนั้นก็สามารถควบคุมแรงงานกัมพูชารวมแล้วเนี่ยห้คนในกลุ่มก็มีทั้งชายหญิงเด็กแม้กระทั่งทารก นะครับที่ลักลอบเข้ามาทํางานในไทยเราและจากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ครับก็กลายเป็นว่าชาวเขเมรเนี่ยสารภาพแบบหมดเปลือกเลยครับว่าก่อนหน้านี้เดินทางกลับประเทศเขเมรตามคําโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลว่าจะมีงานและก็รายได้ที่สามารถรองรับได้เต็มท่วงทีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความจริงมันปรากฏครับพอเดินทางเข้าไปกบ,บูชาปับนอนหมอนแตกกันทุกคนเลยนะครับไร้ทั้งงานไร้ทั้งเงินจนกลัวอดตายจึงเสี่ยงลักลอบกลับมาเข้าไทยอีกครั้งหนึง่งแล้วเข้ามาครั้งนี้เนี่ยเข้ามาเป็นครอบ ซึ่งก็จะมีการส่งกลับเพื่อผักดันเข้าขมรต่อไปนี่แหละครับมันคือความระยำที่เกิดขึ้นของรัฐบาลฮุนเซนที่อยากได้อํานาจและก็อยากจะได้พื้นที่พิพาทของไทยเราเรียกแรงงานเนี่ยกลับประเทศผมเชื่อว่าแรงงานขมรตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีเียงแค่นี้แน่นอนที่อยากจะกลับไทยนะครับเพราะเขาทยอยกลับไปเยอะเนื่องจากจะย,ยึดที่บ้างจะเพิ่มรอนสัญชาติบ้างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้จริงๆนะครับแล้วขมรไม่มีทางเลือกนะพอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยเขาอยากจะกลับมาที่ไทยครับมีงานมีเงินรองรับสุดท้ายสิ่ง มันจะกดดันหุนเซนเองผมคิดบ้าน,น่าจะเป็นเรื่องของแรงงานนะครับเพราะกลับไปเยอะมากแต่ในส่วนของบอดี้ประทนานยาวชายแดนเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังไว้เป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะตอนนี้ทหารในแนวหน้าเนี่ยโอ้โหมีรายงานออกมาตรงกันชัดเจนว่าพวกเขาอึอดอัดมากนะครับจ่ารบก็ขอให้รบเถอะเพราะเขเมรเนี่ยเหมือนก่อกวนอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเรื่องของโดนครับที่บินมาบื้มแล้วบื้มอีกเราเองก็ตอบโต้อะไรไม่ได้การทุกนายเนี่ยพร้อมที่จะตอบโต้พร้อมที่จะสู้เพื่อชาติอยู่แล้วนะครับขอเพียงแค่รัฐบ,บาลขอเพียงแค่กองทัพไฟเขียวไฟแดงออกมาซัก ถึงแม้ว่าจะมีไฟเขียวออกมาแล้วเนี่ยแต่มันก็ยังแบบต้องรอกระบวนการอีกต่างๆนานาโดยขมีนเขาเองก็มีการออกมาเผยแพร่มีการออกมารายงานเหมือนกันว่าตอนนี้10ประเทศในยุโรปครับที่พร้อมซับพอตกูชาในความขัดแย้งกับไทยโดยก็มีการอ้างออกมานะ10ประเทศของยุโรปเลยประเทศที่1ครับขมีนบอกว่าเป็นโปรตุเกสประเทศที่2เป็นไอร์แลนด์ประเทศที่3เป็นฟินแลนด์ประเทศที่4เป็นโนเวย์ประเทศที่5เนี่ยเป็นสวีเดนประเทศที่6เป็นอิตาลีประเทศที่7เป็นฝรั่งเศสประเทศที่8ครับเป็น ถรนดประเทศที่9เนี่ยเป็นเดนมาร์กและประเทศที่10เป็นเยอรมันเป็นข้ออ้างนะครับไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนเลยโดยเฉพาะสวีเดนเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะไปซับพอร์ตกัมบูชาได้เลยเพราะเพิ่งส่งกิปเพนเพิ่งอนุมัติกิปเพนให้กับเราเพื่อที่จะให้ข่มนรีวิวสวีเดนผลิต ไทยใช้ขามิดีวีวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะครับไม่ได้มีการ mix เซนเฟ f a ข่าวแต่อย่างใดอีกหนึ่งสิ่งบอกเหตุที่ขมินนั้นเหมือนจะกลัวไทยเราบุกแบบชัดจีนเลยก็คือมีนักข่าวสายทหารของขมินครับออกมาบอกว่าถ้าเกิดประเทศไทยกล้าที่จะบุกขมิอีกเนี่ยก็แสดงว่าจะสู้กับความมั่นคงของสหประชาชาติมันจะเท่ากับประเทศไทยของเรานั้นทําร้ายตัวเองนี่นะครับเป็นสิ่งที่ขมินกังวลเป็นอย่างมากกลัวอยู่แล้วนะว่าเราจะบุกถล่มแล้วตอนนี้แม่ทัพที่สองเองก็เดินเกมแรงด้วยครับพร้อมที่จะเดิน ชนมันเป็นสิ่งที่บอกเหตุได้เลยว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยอาจจะบีบบังคับให้ไทยเราใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองถ้าเกิดว่ายังพบเห็นทุกระเบิดอีกมีอีกคนนึงเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ยอมแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับเราก็มีการให้ญี่ปุ่นให้ UN ให้มาเลเซียให้สิงคโปร์เนี่ยร่วมกดดันกัมพูชาเก็บกู้ทุนระเบิดไม่อย่างนั้นมันอาจจะมีการบัตระระอุข,ขึ้นอีกรอบก็ได้อันนี้เราก็ต้องรอตามอัปเดตกันต่อครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างที่แน่ๆญี่ปุ่นออกมาแบบนี้เนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าอยู่บนฝั่งของไทยเราเพื่อที่จะใช้กไกออตาว่านั้นสอบสวนกัมพูชากับการละเมิดอนุสัญญาก็รอติดตามความคืบหน้ากันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้ก็อย เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับเขาเด็ดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย